ต่อไปนะครับ ด่านอีกด่านหนึ่งนะ ด่านอะไรปฏิบัติการวาล์วอะไรเนี่ย เป็น Tower Defense เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะตัดไปให้เลยนะ แต่ละ turn ทำอะไรบ้าง ตัดมันจะได้สั้นๆ เพราะคลิปที่แล้วยาวเหลือเกิน โอเค อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลย turn แรก เหมือนเดิมเลยนะ เรียกหุ่นไอตัวปืนเหมือนเดิม คำสั่ง2 turn แรกเรียกหุ่นออกมาครับ เรียก ป้อมนี้เลยนะ ดูป้อมไปเลยว่าป้อมทำอะไร เดี๋ยวผมจะบอกทีละ turn ป้อมนี้เรียกออกมา ตัวคำสั่ง2อย่างเดียว ตัวอื่นช่างมันไม่ต้องเรียก ตัวนี้โหดสุด เรียกก็ใช้ skill ขวา อ่ะ turn ที่2ตัวนี้ ป้อมซ้าย เรียกออกมาเลย Turn ที่3ป้อมต่อไป เรียงมาเลยตามทางเนี่ย ถัดมา อันนี้เรียกออกมานะ เดี๋ยวผมจะบอกว่าเรียกหรืออัปเกรดนะ อันนี้เรียกไปก่อน ต่อไป turn 4 turn 4ตัวล่างเลยนี่ ตัวซ้าย ซ้ายล่างสุด ตามทางเดิน อันนี้เรียกนะ ต่อไป turn 5อัปเกรดนะ skill 3 AP เนี่ย อันซ้าย อัพไอตัวนี้ก่อนเลย ตัวหัวมุม เวลาอัพเลือกอันที่2นะ เลือกให้มันเป็นอาวุธหนัก เนี่ย มันจะโหดขึ้น แล้วเดี๋ยวมันอัพซ้ำได้อีกนะ อัพซ้ำได้อีกหุ่นก็จะโหด เดี๋ยวอันนี้อัพขั้นแรกไปก่อน turn 6 turn 6 อัพอีกตัวหนึ่ง อัพตัวซ้ายเนี่ย เหมือนเดิม คำสั่ง2 turn ที่7 turn ที่7เรียกไอ้ตัวนี้ออกมาก่อน เดี๋ยวมันจะเริ่มเดินทะลุมาแล้ว เรียกตัวธรรมดาออกมาก่อน คำสั่ง2เหมือนเดิม Turn ที่8เดี๋ยวเราอัพอีกรอบนึง อัพเกรดหุ่นมัน ไอตัวเดิมตัวหัวมุมเนี่ย อัพให้หุ่นมันโหดขึ้น เนี่ยหุ่นเป็นหุ่นใหญ่หุ่นหนักแล้ว Turn ที่9 turn ที่9อัพไอตัวข้างล่างก่อน เพราะรถถังมันเริ่มมา คำสั่ง2เหมือนเดิม Turn ที่10 turn ที่10อัปเกรดตัวซ้าย turn ที่11อัปเกรดไอตัวล่างเลยตัวล่างสุด Turn ที่12เดี๋ยวเราเรียกมาเลยทยอยเรียกไล่ไปเลยตามทางนะ ป้อมนี้ป้อมข้างใต้ป้อมเหลืองอ่ะข้างใต้ป้อมใหญ่ เดี๋ยวตรงนี้เราจะเรียกหมดเลย3อันนี้ Turn ที่13เรียกอันตัวถัดไปมาเลย ต้องอุดแล้วอุดทางออก Turn ที่14เรียกมาอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายเนี่ย ต่อไป turn ที่15เดี๋ยวเราอัปเกรดไอตัวสุดท้ายนี่แหละอัพไปเลย เราจะต้องอุดแล้ว Turn 16อัปเกรดอีกขั้นหนึ่งตัวสุดท้าย อัพหุ่นให้มันโหดขึ้น โอเคทีนี้น่าจะจบแล้ว ยิงส่วนไป โอเคนี่ก็ผ่านเรียบร้อยแล้วครับโอเคไปทำตามกันดูนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ด่านหน้านะครับ